สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาปลูกต้นไม้ ต้นอะไรเอ่ย ต้นนี้มีหลายชื่อนะคะ บางคนก็เรียกบันไดสวรรค์ บางคนก็เรียกบันไดเงิน บางคนก็เรียก เอ่อ ตีนตะขาบ ต้นตะขาบนะคะ ที่ปลูกไว้ในบ้านนี่ก็คือเห็นว่ามันสวยดีค่ะ ใบเขาจะเป็นชั้นๆชั้นๆเรียงกันขึ้นไป เขาก็เลยถูกตั้งชื่อว่าบันไดสวรรค์ เป็นไม้มงคลนะคะ แต่ที่บ้านนี่ปลูกเป็นไม้สวยงามค่ะ งามดูแลง่าย ปลูก ปลูกไว้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก แค่รดน้ำแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องให้อะไรเลย เขาก็จะเขียวงามอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งปี วิธีการปลูกก็ง่ายมากเลยค่ะ ตัดกิ่งมาแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาชำในกระถางนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือตัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการใช้มีดคมๆนะคะ ตัดลงไป ชึบอย่างนี้ ตัดลงไป ชึบอย่างนี้ ทำไมถึงตัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้เขาแตก แตกกิ่งออกมา ดูนะคะ ตัดอย่างนี้เนี่ยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะแตกกิ่งอย่างเงี้ยตามถ้าเราตัด เนี่ยค่ะ ตัดลงไป ตัด อันนี้สวยแล้วไม่ตัดนะคะ เก็บ เก็บมีดก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย อ่า เนี่ยค่ะ พอเราเพาะไปแล้ว เขาก็จะมีแตกออกมาตรงนี้ค่ะ สองข้าง เราก็จะได้สองกิ่งสวยๆ ตอนปลูกเราก็จะเด็ดใบทิ้งข้างล่างสัก สองนิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดใบทิ้งเลย แล้วก็เสียบลงไปในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเตรียม เตรียมไว้เสียบลงไปแบบนี้ กดนิดนึง กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรง เดี๋ยวพอเรารดน้ำดินมันก็จะแน่นลงไปอีก เนี่ยค่ะ เลือกเอาที่สวยๆนะคะ เรามีเยอะ อันไหนไม่สวยเราก็ทิ้งไป อันที่ทิ้งมันบางทีมันก็ติดค่ะ ติด แล้วก็ขยายพันธุ์ เปิดแป๊บเดียวสวยเลย อันนี้ก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ตั้งตรงขึ้นมาค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของต้นไม้เดี๋ยวเขาก็ตั้งตัวตรงขึ้นมาได้ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ เราจะเหลือปลายนี้ไว้นะคะ ให้เขาแตกอีกข้างหนึ่ง นี่ค่ะ ไม่ต้องฝังให้มิด อ่า เป็นกระถางใหญ่ กระถางใหญ่ก็ใส่สักสามกิ่ง เลือกเอากิ่งสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ปลูก ปลูกแน่นๆเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาเป็นกอสวยงามค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของกิ่งพันธุ์ที่เรามี สามกิ่ง สี่กิ่ง ห้ากิ่งใส่เข้าไปได้เลยค่ะ นี้เรายังมีที่เหลือเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก เผลอแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเขาก็สวยงามออกมาให้เราเห็น เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ดินชื้นอยู่แล้วรดน้ำนิดหน่อยพอนะคะ ต้นไม้พวกนี้ชอบหน้าฝนค่ะ เขาชอบความชื้น เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยงามค่ะ ปลูกไว้ไปแบ่งเพื่อนปลูก เป็นของชำร่วย เป็นของฝาก หรือของขวัญปีใหม่ก็ได้ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เก็บไว้รอวันโตนะคะ เรียบร้อยค่ะ